สวัสดีครับพี่น้องสวัสดี FC แฟนช่องของทวีสุขุสุคนเด้อพี่น้องเด้อ พอๆกันอีกคือเก่าครับวันนี้นะครับ ใน งวดประจำวันที่ 16 กันยายน 2566 พี่น้องนะครับ เอากับเลขของอาจารย์เซียนระยองพารวยพี่น้อง นะครับสำหรับของอาจารย์เซียนระยองพารวยเพิ่นส่งมาให้ ต่องวดตั้งแต่มือเลขออกใหม่ๆพี่น้องนะครับ ยังบ่ท่านได้มีเวลาลงให้ยากงานศพแม่อยู่พี่น้อง นะครับช่วงนี้ก็สิลงคลิป ขาดเขินๆเด้ออีพ่ออีแม่นะครับ มื้ออื่นก็สิเฮ็ดบุญตักบาตรพี่น้องนะครับ เฮ็ดบุญตักบาตรแล้วพอหลังที่ได้ลงคลิปต่อเนื่องกันนะครับช่วงนี้ก็จะเป็นมื้อละคลิปนะครับสองคลิป เอาฝากพี่ฝากน้องให้กำลังแรงใจ ลูกหลานทวีคนเดิมน้ำในเด้อพี่น้องนะครับนี่ถ่ายทำบรรยากาศ อยู่ที่ ภูเวียงพี่น้องเอารถมาเติมน้ำมัน นะครับอยู่ที่อำเภอภูเวียงก็เลยถือโอกาสลงเลข ของเซียนระยอง นะครับพารวย ให้พี่ให้น้องได้เบิ่งได้ชมกันฝากพี่น้อง FC สุขุทุกคนนะครับแฟนช่อง ทั้งไกลทั้งไกลหรือว่าช่องใหญ่ๆนะครับฝากติดตามช่องเพิ่นน้ำเลยพี่น้องเด้อช่องของอาจารย์ ใหญ่ เซียนระยองพี่น้องนะครับ เอาพี่น้องเข้ามาแล้วฝากพี่น้องกดติดตาม ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์ ให้ทางช่อง นำในเด้อพี่น้องเด้อนะครับฝากพี่ฝากน้องสุขุทุกคนซอยผักสะดันให้นำแน่พี่น้องนะครับ ก่อนที่ไปเบิ่งเลขแนวทางของอาจารย์ใหญ่เซียนระยองนะครับพี่น้องเนาะ บอกกันจักหน่อยเอาเวลาเติมกันครบ8 นาทีพี่น้อง นะครับหวังว่าพี่น้องคงเข้าอกเข้าใจพี่น้องเนาะ สำหรับ การงาน ของแม่นั่นพี่น้องนะครับ เพิ่นกะ ได้ เบิดนะครับ ไปแล้วเฮ็ดบุญเพิ่นก็ถือมืออื่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเฮ็ดบุญให้แม่คือมืออื่นพรุ่งนี้พี่น้องนะครับเฮ็ดบุญคือมืออื่นนะครับพี่น้อง FC อยากเฮ็ดบุญอยากร่วมทำบุญ นะครับนำทวีคนเดิมพี่น้องนะครับ เอา นะครับทักมาได้พี่น้องอยากทำบุญนำ แม่ของทวีคนเดิมเด้อนะครับฝากถึงพี่น้อง FC แฟนช่องสุขุทุกคนครับอยากร่วมทำบุญนำ ทักมาได้พี่น้องนะครับโทรมาได้เด้อ นะครับเนาะ เอานี่ก็คือ งวดประจำวันที่1 กันยายน นะครับของเซียนระยองพารวยพี่น้อง ตามงวดที่ผ่านมาเพิ่นให้เขา บ่เข่าได้พี่น้องเด้อนะครับ เด็กเพิ่นงวดที่ผ่านมาหลุดพี่น้องนะครับ เอาหวังว่าพี่น้องคง จะเห็น ตามกันพี่น้องนะครับนี่คือหลักฐานเก่า เข้าก็คือเข้าพี่น้อง ถือก็คือถือนะครับทางช่องผมบ่เอามาตัวพี่น้องที่พี่น้อง นะครับบ่เข้าก็มาบอกว่าเข้านี่ว้าย นี่จะเข้าที่คอนไล่หัวละพี่น้องนะครับ บ่เอา บ่เฮ็ดบ่เว้าพี่น้องนะครับ บ่เอามาเป็นตัวอย่างที่บ่ดีนะครับบ่เข้าคือบอกว่าบ่เข้า นะครับบอกอาจารย์ทุกๆอาจารย์ ทุกๆท่านนะครับที่ส่งแนวทางมาให้ ทางช่องทวีคนเดิมนะครับ เข่าก็คือเข่าบ่เข่าคือบ่เข่านะครับอย่าไปน้อยใจ นะครับถ้าบ่เข่าผมก็บอกว่าบ่เข่า ถ้าถืกผมก็บอกว่าถืกนะครับ ถ้าบ่ถืกก็อยากให้ผมว่าเว้าถืกนี่ ผมบ่เว้าเด้อพี่น้องนะครับ เอา พี่น้อง FC เป็นตัวหลักนะครับ พี่น้อง FC เพิ่นเบิ่งเพิ่นแย่งอยู่นะครับเพิ่นถูกก็คือถืก บ่เข่าคือบ่เข่านะพี่น้องนะครับเว้าไปตามเนื้อผ้า นะครับเนาะ นี่คือหลักฐานเก่าพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งนำกัน นะครับหวังว่าพี่น้องคงจะเห็นภาพนำกันหลักฐานเก่าของเซียนระยอง งวดที่ผ่านมาพี่น้องนะครับผิดถูก ไม่ว่ากันพี่น้องนะครับสำหรับแนวทาง เป็นเพียงคำนวณเด้อพี่น้องเด้อเป็นสูตรเพียงคำนวณแค่นั้น นะครับ <coughs> แอดกะไอบ่เศร้าพี่น้องนะครับ ซื้อยาแก้ไอแล้วก็คือเก่าอยู่ นะครับ กินยากดไหลย้อนน้ำคุณแม่ทั้งกรุงเทพ ก็คือเก่าอยู่โอ้จะว่าเป็นยังไงพี่น้องกินยายังก็บ่เศร้ากดไหลย้อนก็ได้ นะครับแน่นเรื่อยๆอยู่พี่น้องกินข้าวบ่ได้จะเศร้าซะกินข้าวจะข้ามอยู่พี่น้องน้ำหนักลดคือเก่าล่ะพี่น้องนะครับสั่งมื้อนี้ เหลืออยู่49พี่น้องลดลงเรื่อยๆ อ้าว เดือนก่อนๆก็4 50 52 53 53 52 50เอาสั่งมื้อนี้ได้49 2มิล ครับพี่น้องลดลงเพราะว่าเขาบ่กินกินบ่ได้พี่น้อง ย้อนกดไหลย้อนนะพี่น้องแล้วก็แล้ว มันกินเรามันแน่นพี่น้องมันไข่ อิ่มอยู่ตลอดเวลาแต่กินได้แต่น้ำพี่น้องเนาะ เอานี่มาเบิ่งงวดประจำวันที่16กันยายนพี่น้องนะครับ เลขของ เซียนระยองพารวยเด้อพี่น้องเด้อ นะครับเซียนระยองพารวยเพิ่นให้ นะครับสำหรับแนวทางเพิ่นก็คือ734แล้วก็34 37 47เด้อพี่น้องเด้อ นะครับตัวเน้นเพิ่นก็คือ37นะครับคือ37 วิ่งบนล่าง7กับ3พี่น้อง วิ่งบนล่าง7กับ3ได้พี่น้องเด้อ แล้วเพิ่นให้มา3ตัวคือ7 3 4 4 3 3 4 3 7 7 3 4 7 7 4ตัวนี้คือ37พี่น้อง นะครับสำหรับเบอร์โทร 0801850627 0801851627 นี่เบอร์โทรแอดทวีคนเดิมเองเด้อพี่น้องเด้อ นะครับแคปหน้าจอพี่น้องนะครับ มักแล้วก็ไปจับจองซื้อสลากกินแบ่ง รัฐบาลกันได้อพี่น้องเด้อบ่มักก็เบิ่งเพื่อความสุขความบันเทิง แค่นั้นก็พอพี่น้องนะครับ มีหลักฐานเก่ากับของใหม่ให้พี่น้องเบิ่งนำกันพี่น้องนะครับ เอา เบิ่งนำกันพี่น้องฟัง ซ้ายมือเป็นของเก่า ฝั่งขวามือเป็นของใหม่สำหรับเลขแนวทางของเซียนระยองพารวยพี่น้องนะครับ พี่น้องเบิ่งนำกันก็สิไล่ตาแยกออกพี่น้อง นะครับแยกออกเป็นของไผของมัน นะครับงวดไผงวดมัน งวดวันที่16กันยายน2566พี่น้องเซียนระยองพารวยวิ่งบนวิ่งล่าง7กับ3ด้วยพี่น้องเด้อคือ7กับ3จับ3ตัวว่าให้เคียงๆคือ7 3 4 7 3 4ขีดเส้นใต้ก็คือ7 3 4แล้วก็3 7 7 3พี่น้องนะครับ ตัวกันตัวรองก็คือ3 4 4 7พี่น้องนะครับมีอยู่2ตัวตัวรองพี่น้องนะครับตัวนี้ก็คือ3 7 7 3ด้วยพี่น้องเด้อ เอาพี่น้องนะครับผู้จะจับจองซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลกันพี่น้อง นะครับทั้งช่องบสนับสนุนให้พี่น้อง ไปเล่นการพนันแต่อย่างใดเด้อพี่น้องเด้อสนับสนุนให้พี่น้องไปซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาล เพียงเท่านั้นนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะครับขอบคุณหลายๆพี่น้องที่เขามาติดตาม รับชม และรับฟังทางช่อง YouTube ทวีคนเดิมตั้งแต่ต้นคลิปจนว่าจบคลิปพี่น้องนะครับ ขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้งพี่น้องนะครับ ร่างกายแข็งแรงความเจ็บ ยาสิได้พี่น้องความไข้ยาสิได้มีมานะครับเงินทองไหลมาเทมาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายเด้อพี่น้องนะครับกระเป๋าตุงๆนะครับสุขุสุคนเฮงๆปังๆงวดประจำวันที่16กันยายน2566นะครับกับผลงานเลขของอาจารย์เซียนระยองพารวยพี่น้องนะครับสำหรับเซียนระยองพารวยงวดประจำวันที่16พี่น้องนะครับ เบิ่งอีกรอบหนึงถ่ายคลิปแล้วพี่น้องที่ได้อำลาพระจากพี่จากน้อง ในคลิปของอาจารย์เซียนระยองพารวยแล้วพี่น้องเนาะ หวังว่าพี่น้องคงจะแคปหน้าจอไว้เป็นที่เรียบร้อยพี่น้องเนาะ เอาเพิ่นให้ที่3773ด้วยพี่น้องเด้อตัวเน้นเพิ่นนะครับ3ตัวคือ 34นะครับ 734 เอาตัวท้ายเพิ่น34แต่ว่าเพิ่นเป็นเน้นที่37พี่น้องงงคือกันเด้อพี่น้องเด้อ นะครับ จะสิว่าจังไดล่ะพี่น้องนะครับเพิ่นให้ไปเน้นตัวหน้าพี่น้องนะครับเนาะเพิ่นเน้นตัวหน้าคือ37 73นะครับ34นี่ตัวรอง47เป็นตัวรองนะพี่น้องเด้อสำหรับเลขของเซียนระยองพารวยนะครับขอพี่น้องอยู่ดีมีแห้ง ความสุขจงมีแก่ท่านผู้ชมผู้ฟังของทวีคนเดิมสู่ขู่สู่คนพี่น้องกระเป๋าตุงๆเงินทองไหลมาที่มาคือจังสายน้ำบ่ขาดสายพี่น้องสำหรับคลิปนี้ผมทวีคนเดิมขอยุติคลิปของอาจารย์เซียนระยอง นะครับไว้เพียงแค่นี้แล้วก็จะจบคลิปพี่น้องก็ขอขอบคุณอาจารย์เซียนระยองหลายๆเด้อลืมข้าวนะครับขอบคุณที่ท่านส่งแนวทางมาให้ต่องวดเลยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าอยู่ดีมีแห้งอีกรอบนึงพี่น้องสวัสดีครับ